คนที่ไม่ได้วางแผนในวันเกษียณจะค่อนข้างที่จะเกิดความกังวลและความกลัวเมื่อที่จะต้องเกษียณออกจากงานหรือหน้าที่เดิม และการที่จะตัดสินใจทำอะไร ผมอยากที่จะให้เราไปดูให้เห็นกับตาไปปรึกษาคนที่มีความรู้และมีมุมมองที่กว้าง มากกว่าการที่เราจะดูในช่อง YouTube เห็นเขาทำนู่นทำนี่ แต่เราไม่ได้รู้ปัญหาเลยว่า คนที่เขาทำแบบนี้เขาเจอปัญหาอะไรมาบ้าง การที่เราเสียเวลาไปดูงานเสียเวลาไปปรึกษามันจะได้รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ แต่ละอย่างที่ทำไปมันมีสาเหตุว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ผมไม่อยากให้พวกเราไปลองผิดลองถูก เพียงแค่เห็นภาพที่สวยงามผ่าน YouTube และคิดว่าอยากไปทำเหมือนเขา เหมือนผมปลูกกล้วยทำไมมันตายไปเยอะ แต่ทำไมผมยังปลูกอยู่ ท่านผู้ชมมองไปเห็นแปลงหญ้าแพงโกล่าผม กว่าที่จะมีแปลงหญ้าเขียวขจีแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศข้างหลังผมนะครับ เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าของผม แต่ผมก็ปลูกกล้วยนะครับ แต่ว่ากล้วยก็ตายไปเยอะเหลืออยู่ไม่กี่สิบต้นนะครับ มองไปไกลๆก็เห็นเป็นคอกวัว นั่งอยู่ใต้ต้นยางนาที่คุณพ่อผมปลูกไว้นะครับ ต้นนี้ สี่ห้า ปีแล้ว ใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม โตไวมากๆนะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ผมว่ามันเป็นภาพที่อยากที่จะให้ท่านผู้ชมได้กลับไปรังสรรค์ที่ไร่ที่นาของท่าน เผื่อวันหนึ่งจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ วันนี้นะครับผมอยากที่จะเอาประสบการณ์หรือมุมมองของผมเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวก่อนที่เราจะเข้าสู่วัยเกษียณเนี่ยมาเล่าท่านผู้ชมฟัง เพราะว่าผมได้มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ผมนะครับ หรือรุ่นพี่ที่สอนผมสมัยที่ผมเรียนหมอที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ผมมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดกันและคุยกันเมื่อคืนนี้นะครับ ผมห่างหายจากการติดต่อกับอาจารย์ผมท่านนี้ไปเนี่ย สามสี่ ปีนะครับ ช่วงที่ผมมาทำโคกหนองนากลับมาใช้ชีวิตที่บ้าน ผมก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ติดต่อกัน และอย่างหนึ่งอาจารย์ท่านก็เปลี่ยนเบอร์นะครับ เสร็จแล้วอาจารย์เนี่ยไปเห็นคลิปผมที่บอกว่าจบหมอมาและมาทำโคกหนองนา อาจารย์ก็เลยทักแชทนะครับ Messenger ทาง Facebook เนี่ยมาหาผม และผมก็ได้ขอเบอร์อาจารย์แล้วก็ได้ add ไลน์กัน เมื่อคืนก็เลยได้มีโอกาสคุยกันนะครับ ผมก็ถามอาจารย์ว่า อาจารย์ สวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้าง คิดถึงอาจารย์มากไม่ได้เจอกันนานนะครับ เมื่อก่อนนี่ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับ ช่วงที่ผมทำบริษัทเครื่องมือแพทย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอกันบ่อยนะครับ อาจารย์ก็จะเห็นวิถีชีวิตของผม ก็จะค่อนข้างที่จะยอมรับและค่อนข้างที่จะดูแล้วชื่นชม เพราะว่าบริษัทผมเติบโตมากนะครับ ทีนี้เมื่อคืนผมก็เลยถามอาจารย์ไปนะครับ เพราะผมก็จำไม่ได้ว่าอาจารย์เกษียณเมื่อไหร่ ผมก็เลยถามไปว่าอาจารย์เกษียณเมื่อไหร่อะไรเงี้ย อาจารย์ก็ตอบผมกลับมาว่าเดือนกันยานี้ก็จะเกษียณแล้ว ผมนี่ตกใจเลยนะครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีประมาณสัก สามแปด สามเก้า ที่ผมเริ่มเป็นนักศึกษา เริ่มเข้าไปฝึกในโรงพยาบาลนะครับ ก็จะได้อาจารย์เป็นอาจารย์พี่เลี้ยงนะครับ สมัยก่อนผมไม่มีโน้ตบุ๊กทำรายงาน ก็ต้องอาศัยคอมพิวเตอร์อาจารย์นะครับ ไปอาศัยนอนหอพักอาจารย์นะครับ อยู่ที่แฟลตศูนย์แพทย์นะครับ โรงพยาบาลศรีนครินทร์เมื่อก่อน ผมกับอาจารย์เนี่ยมีความผูกพันกันมากนะครับ แม้ผมจะจบแล้วไปทำงานอยู่ที่ชลบุรี หรือผมจะไปเปิดคลินิกอะไรต่างๆนะ ผมแต่งงานอะไรต่างๆ อาจารย์ก็จะเป็นคนที่ไปร่วมกิจกรรมกับผม แล้วก็ไป เที่ยวไปหาผมเนี่ย เที่ยวไปเที่ยวมาตลอดนะครับ ทีนี้ถ้าวกกลับมาเมื่อคืนได้คุยอะไรกัน ผมก็ถามว่าอาจารย์รู้สึกอย่างไรในวันที่จะเกษียณแล้วอีกไม่กี่วันเนี่ย ซึ่งมันไวมากเลยนะครับ อาจารย์จากที่ผมเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย อาจารย์ก็บอกมันไวมาก รู้สึกว่าใจหายเหมือนกัน ที่จากที่เคย ทำงานมาทุกวัน จากที่เคยสอนหนังสือ แล้ววันนี้กลับกลายจะต้องไปเป็นคนธรรมดา แล้วก็อาจารย์ไม่ได้เตรียมอาชีพไว้รองรับ ผมก็ถามอาจารย์ตรงๆนะครับ ผมถามว่าอาจารย์กังวลอะไรไหม อาจารย์ก็พูดกับผมมานะครับ บอกว่าก็กังวลเพราะว่า มาน่าน่าจะเข้าใจดี วิถีชีวิตของข้าราชการก็คือเรื่องของภาระหนี้สิน ทุกคนกู้มาโดยตลอด ไม่ว่าจะกู้สหกรณ์อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต หรือกู้ธนาคารอะไรต่างๆ ภาระต่างๆทุกคนมันมี เสร็จแล้วทีนี้พอวันที่เกษียณเนี่ย รายได้มันหายไปเยอะมาก มันเหลือติดตัวมันเหลือให้ใช้เนี่ยไม่กี่บาท แล้วทีนี้ผมก็ถามอาจารย์ว่า ปัญหารายจ่ายอาจารย์เป็นอย่างไร อาจารย์ก็บอกว่า จากที่เราเคยมีเงินเดือนเต็มๆนะครับ รายได้ก็เยอะนะครับ เดือนหนึ่งนี่ใกล้ๆแสนนะครับ แต่ทีนี้พอจะเกษียณออกไปเนี่ยรายได้มันหายไปเยอะมากนะครับ มันไม่พอใช้ อาจารย์พูดกับผมตรงๆนะครับ ผมก็เลยถามว่าอาจารย์แล้ว อาจารย์คิดว่าอาจารย์จะสร้างรายได้หรือหารายได้ หลังจากเกษียณเนี่ยอาจารย์ต้องการประมาณเดือนละเท่าไหร่ถึงจะพอกับรายจ่ายในครอบครัวอาจารย์ อาจารย์ก็บอกผมตรงๆว่าอยากที่จะสร้างรายได้สักเดือนละ ไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ผมก็คิดหนักกับอาจารย์นะครับเพราะว่าการที่เกษียณแล้วและไม่ได้เตรียมการเลยเนี่ยที่จะมาหารายได้ให้ได้ถึงเดือนละ สามหมื่น บาทต่อเดือน ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ผมก็คิดในใจว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยถามอาจารย์ต่อว่าอาจารย์วางแผนชีวิตอย่างไร อาจารย์ก็บอกกับผมว่ามีที่ไร่ที่นาพ่อแม่อยู่ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไร ก็วางแผนว่าจะไปเป็นเกษตรกร เห็นคลิปต่างๆที่เขาทำโคกหนองนาและเห็นผมเองทำโคกหนองนา ก็เลยว่าจะไปปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อาจารย์ก็มีคำถามกลับมาว่าแต่ไม่เคยทำไร่ทำนาไม่เคยจับจอบไม่เคยขุดดินเลย นี่ก็คือปัญหา แล้วผมก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์คิดอย่างไรพอดีเห็นเขาปลูกเห็นเขาในคลิป YouTube ก็อยากจะปลูกเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยพูดกับอาจารย์แบบตรงๆนะครับผมก็บอกอาจารย์ว่าอาจารย์เชื่อมือผมไหมล่ะที่ผ่านมาอาจารย์เห็นความสำเร็จของผมมาโดยตลอดตั้งแต่ผมรับราชการจนกระทั่งผมมาทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาสไตล์การทำงานของผมถึงลูกถึงคนมีความคิดมีรูปแบบการทำงานที่ชัดเจนอาจารย์เชื่อมือผมไหม อาจารย์คิดไหมว่าผมจะทำโคกหนองนาสำเร็จถ้าอาจารย์คิดว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาตั้งแต่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาจนกระทั่ง มาทำเครื่องมือแพทย์และจนกระทั่งวันนี้มาทำโคกหนองนา ถ้าอาจารย์คิดว่าผมเป็นคนที่มีศักยภาพ ผมแนะนำให้อาจารย์ ขับรถมาโคกหนองนาผม มาดูตัวอย่างมาคุยกันสิ่งที่อาจารย์คิดผมมีคำถามที่จะถาม คำถามของผมมันไม่เหมือนกับคำถามของคนที่ทำโคกหนองนาทั่วไป แต่มันกลับเป็นคำถามจากคนที่มีความรู้จากคนที่ผ่านการทำธุรกิจจากคนที่คิดที่จะสร้างรายได้ว่าโจทย์ของอาจารย์คือ สามหมื่น บาทต่อเดือนผมจะต้องวิเคราะห์ทุกอย่างตั้งแต่พื้นที่และก็ภูมิประเทศมันเป็นอย่างไร มันเอื้อต่อการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างไรอายุขนาดนี้ แรงกายแรงงานตัวเองไหวแค่ไหน มันต้องวิเคราะห์หลายองค์ประกอบ ถ้าอาจารย์คิดว่าจะทำจริงๆมันไม่ใช่การทำเล่นๆแต่มันต้องเป็นการทำที่วางหมากอย่างชัดเจนและสุขุม ผมเตือนอาจารย์ผมบอกแบบนี้เลยนะครับว่าอย่าไปทำโดยคิดว่าสักแต่ว่าทำเห็นเขาทำก็ทำเพราะอย่าลืมว่าวันนี้เกษียณแล้วเงินในกระเป๋ามีจำกัดรายได้ที่หดหายไปมันไม่เหมือนตอนที่ยังรับราชการ ผมพูดแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เกิดการสูญเสียเพราะเกิดการสูญเสียแล้วมันเอาจะเอามาไม่ได้และการทำโคกหนองนาหรือการทำเกษตรถ้าวางแผนไม่ดี ทุนหายกำไรหด เจ๊งกันเยอะแยะนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมเตือน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะคิดอย่างไร แต่นี่ที่ผมมาเล่าท่านผู้ชมฟัง ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า คนที่ไม่ได้วางแผนในวันเกษียณจะค่อนข้างที่จะเกิดความกังวลและความกลัวเมื่อที่จะต้องเกษียณออกจากงานหรือหน้าที่เดิม และการที่จะตัดสินใจทำอะไร ผมอยากที่จะให้เราไปดูให้เห็นกับตาไปปรึกษาคนที่มีความรู้และมีมุมมองที่กว้าง มากกว่าการที่เราจะดูในช่อง YouTube เห็นเขาทำนู่นทำนี่ แต่เราไม่ได้รู้ปัญหาเลยว่า คนที่ทำแบบนี้เขาเจอปัญหาอะไรมาบ้าง การที่เราเสียเวลาไปดูงานเสียเวลาไปปรึกษา มันจะได้รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้ แต่ละอย่างที่ทำไปมันมีสาเหตุว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ผมไม่อยากให้พวกเราไปลองผิดลองถูก เพียงแค่เห็นภาพที่สวยงามผ่าน YouTube และคิดว่าอยากไปทำเหมือนเขา เหมือนผมปลูกกล้วยทำไมมันตายไปเยอะ แต่ทำไมผมยังปลูกอยู่ ท่านผู้ชมมองไปเห็นแปลงหญ้าแพงโกล่าผม กว่าที่จะมีแปลงหญ้าเขียวขจีแบบนี้ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะให้คำแนะนำท่านได้ว่า เราปลูกหญ้าไป เราต้องบำรุงรักษา เราต้องดูแลแบบไหน ทำอย่างไรที่จะให้เราประหยัดแรงงานที่สุด ทำอย่างไรที่จะให้เราประหยัดรายจ่ายมากที่สุด ผมค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของ ทุนเรื่องของแรง เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันเป็นกระแสว่าคนเกษียณแล้วมาทำ หลายๆคนนะครับ พอลงทุนเข้าไปปุ๊บ เกิดภัยแล้งเกิดน้ำท่วมเจ๊งมา ก็เสียอกเสียดายนะครับ คือผมค่อนข้างเป็นห่วง นิสัยคนไทยเนี่ยไม่ค่อยที่จะปรึกษา แต่จะใช้ความเชื่อมั่นของตัวเองโดยที่ขาดองค์ความรู้ คิดว่าเราเห็นใน YouTube แล้วคิดว่าไปทำได้เลย ทุกอย่างมันมีรายละเอียด กว่าที่จะมาลงมาจบที่ตรงนี้ทุกคนผ่านความล้มเหลวมาเยอะ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำท่านผู้ชม ลองค่อยๆคิดตามในคลิปนี้ว่าที่ผมให้คำปรึกษา มันจะให้ประโยชน์กับท่านหรือไม่ ผมอยากให้พวกเรา ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผน ไปเรียนรู้ ไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เวลาคิดผมบอกอาจารย์นะครับว่าอาจารย์อย่าคิดเหมือนเกษตรกรทั่วไป อาจารย์ต้องคิดเหมือนนักวิชาการ คุณต้องมีคำถามว่าปลูกอันนี้ไปเพราะอะไร ปลูกอันนี้ไปรายได้มาจากไหน ช่องทางของการที่จะทำให้มันเติบโตเป็นอย่างไร ปลูกไปแล้วภาระที่เราจะเจอมีอะไรบ้าง คือเราต้องเป็นคนที่มีความคิดที่มีคำถามที่จะสามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นให้ได้ วันนี้นะครับผมเอาสิ่งที่ผมได้แลกเปลี่ยนความรู้กับอาจารย์ที่กำลังจะเกษียณใน วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มาเล่าท่านผู้ชมฟังเพื่อท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์ในการที่จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตท่านเอง และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ